ไปอยุธยาล่าสุดมีอะไร คลิปเนี้ยมีคำตอบค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปกินผัดไทยอินดี้ที่ขายอยู่ในบ้านริมน้ำแล้วก็ไม่ได้มีขายแค่ผัดไทย แต่อยากจะบอกว่าอร่อยทุกเมนูค่ะ
อื้อหือ
เฮ้ย
เผ็ดมาก ที่สุดเลยอ่ะ อร่อยมากมาก
พาไปขอพรพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในอยุธยา
เป็นที่ที่เรามารับพลังที่นี่บ่อยมากทุกคนจ้ะ
กินกาแฟร้านริมถนน หลังคาสังกะสีที่ไวบ์ดี แล้วก็กาแฟอร่อยมาก แวะดูสะพานข้ามเวลา แล้วก็ไปไหว้พระอยู่ในโบสถ์เก่า แล้วก็จบด้วยโรตีสายไหมที่ <laughs> มีเป็นร้อยๆร้านทำไมต้องมากินร้านนี้ ไปเที่ยวอยุธยาในแบบฉบับของกมนกัน ถ้าชอบก็ตามกันไปได้เลยนะคะ แล้วก่อนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับกมน แล้วก็ทีมงานที่รังสรรค์คลิปนี้ขึ้นมาด้วยนะกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน สวัสดีคุณคนดูที่น่ารักค่ะ วันนี้กมนมีเพื่อนมาอีกแล้วนะคะก็คือยูโด
ครับ แวะมากินข้าวเฉย
อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งคลิปแต่ว่าไม่เป็นไร
ๆใช่
เราไม่ได้เจอกันนานมากเกินไปก็เลยชวนเพื่อนมาวันนี้จะพาเพื่อนมากินอาหารที่แบบว่าลับนิดนึง
ครับครับผม Hidden Gem อีกแล้ว
อีกแล้วใช่
เราพามาแต่ Hidden Gem เนาะ
ใช่ก็คือแบบว่าเป็นสไตล์กมนไงเพราะว่าตอนที่คุณมา
อ่ะฮะ ครับ
เอ่อบ้านสวน
ชาบู ครับก็
ก็ hidden มากๆเออแล้วก็แล้วก็เช็คอะไรอ่ะ
ถูก สุดยอด เช็คว่าหน้าหล่อเปล่า
หรอ คือเช็คใกล้เกินไม่คือตอนนี้อยู่อยุธยาแล้วก็แบบเที่ยงแล้วพอดีเลยเราก็จะพาคุณเพื่อนไปกินข้าวบ่ายแล้วแหละไม่ใช่เที่ยง
อืม ครับ เราพากินอะไรดีวันนี้พากินอะไร
คือข้าเจ้าอ่ะชอบกินผัดไทย
เป็นสาวเจียงใหม่
ข้าเจ้าอ่ะชอบกินผัดไทยมาก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นผัดไทยที่ใดที่มีอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือ
หรือว่าจังหวัดที่ไปไปไปมา
ข้าจะหาผัดไทยกินข้าไม่รู้ว่าข้าทำบุญทำกรรมอะไรกับผัดไทยไว้
อ่า อ่าก็อาจจะเป็นคนที่คิดค้นผัดไทยคนแรกหรือเปล่า
ใช่ ร้านเต็มเหรอ
ทำไมดีอ่ะเขาต้องรอไง
ไม่มีโต๊ะเลยเหรอเอางั้นรอร้านเต็มแล้วเราได้ข่าวว่าร้านนี้ปิดบ่ายสอง
ต้องรอ ตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบเก้า
เอาเหรอ
ตายแล้ว
เอางั้นทำไงดีอะเรารอแล้วใช่ไหมคะรอไปก่อน
ไปสิ
ได้ปะเดินไปดูแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
เราต้องลุ้นแล้วแหละจังหวะเนี้ย
เพราะว่าเรา
เราอาจจะไม่ได้กินได้นะ
มันมีโอกาสได้กินแต่แค่ต้องรอ
และ
คือข้าเจ้าเชื่อว่าข้าเจ้าจะได้กินเฮ้ยเราร้านคือลับมาก พี่ๆมารู้จักได้ยังไงก่อนหมายถึงพี่ๆที่กำลังนั่งกินอยู่เนี่ยหรือว่าจริงๆแล้วเป็นแบบ
ใช่ เขาอาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่า
คนถิ่นเออ
อืมอืมอืม
เธอเชื่อป่าวว่าฉันว่าอร่อย สัญชาตญาณของฉันอะมันแบบ
มันบอกเหรอ
มันเซนว่าที่เนี่ยอร่อยเธอเธอดูสไตล์ร้านที่ชิลขนาดนี้แต่เต็มมากเป็นผัดไทยริมน้ำอยู่บ้านๆเลยค่ะปะ
อืม ถูก ชื่อร้านว่า
ป้าม่วง
ขมวย
ป้าม่วย นี่ชื่อร้านป้าม่วยนะคะปะ
หยุดเขาบอกหยุดวันพฤหัสศุกร์นะ
ลองไปดู แล้ววันนี้วันอะไร
วันนี้วัน อาทิตย์
วันอาทิตย์ เฮ้ยพี่โดปะเราไปจองโต๊ะกันเถอะเพื่อนๆเราจะได้กินปะวะ
ใช่ ลองคิว
แก
หอมมากอ่ะ
เธอทุกคนระหว่างที่เรารอโต๊ะนะคะ เราก็เดินมาตรงแบบริมน้ำแบบนี้นี่คือบรรยากาศของผัดไทยร้านนี้ค่ะเธอดูสิ ค่ะโอเค นี่นู่นน่ะนี่คือบรรยากาศการรอกินผัดไทยของข้าเจ้า นี่ดูสิดู ไม่เอา มันเคยมีโต๊ะอยู่ตรงนี้ น้ำมันท่วมไป เธอ เคยมีโต๊ะมีเก้าอี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จริงๆแสดงว่าเดินได้ แล้วตอนนี้คือน้ำขึ้น เอาจริง ที่บอกว่าเป็นผัดไทยอินดี้อ่ะ อินดี้มาก แล้วแบบคนมารอเยอะ ตอนเนี้ยโต๊ะเต็ม มาแบบเสี่ยงดวง อืม อืม ได้โต๊ะแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงอะไรปะ
<laughs>
คือไม่คิดว่า ไม่คิดว่าระหว่างรอมันมันจะ
เขาเรียกว่า นี่แหละ
ของจริงแค่
กะเพราแท้
กะเพราไทยแท้เนี่ย คือไม่เหมือนที่ใดบนโลก
ต้องกินแบบนี้
ๆก็คือนี่แหละต้องมีกันอย่างนี้
ใช่ แล้วจะมาบอกว่าเป็นกะเพราเหมือนกันอะไม่ได้
ไม่ได้
ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเอาของก่อนแบบไม่ไหว คือนั่งจามมาประมาณแบบครึ่งชั่วโมง
ร้านผัดไทยแต่ว่าสั่งกะเพราก่อน
สิ่งแรกที่ได้คือกะเพราเฮ้ย
กะเพราก่อน
น่ากินมากเลยอ่ะ แม่มีหมูกระเทียมไหมคะ แม่มีผัดซีอิ๊วไหมคะ เฮ้ย เอาผัดซีอิ๊วเพิ่มได้ปะ ขอจบ อี พี ได้จบ อี พี เพียงแต่เพียงเท่านี้ คือจะตามไม่ไหวแล้ว คือที่สั่งทุกอย่างคือเพราะอยากกินทุกอย่าง
ถูกร้านอะไรนะร้านผัดไทย
ร้านผัดไทย
กินกะเพรา
ใช่ มา
ขออนุญาต
ชิมก่อน สงสารคนที่ยังไม่ได้กินข้าว นี่มันบ่ายโมงแล้วนะ มันเป็นยังไงคะเพื่อน
มันไม่ได้คืด
มันดีเลยใช่ปะ
เผ็ดมาก
มัน มันเผ็ดมากเลยใช่ปะเธอกะเพราคือหอมมาก อือหือ
เฮ้ย
เผ็ดมาก ที่สุดเลยอะอร่อยมากมากเราสั่งคำว่าเผ็ดน่ะ นี่คือเป็นเผ็ดมาตรฐานของแม่ ที่เผ็ดเกินมาตรฐานของเรา ขอลองชิมอันนี้หน่อยได้ไหม
ไม่เผ็ดมันไม่เผ็ดเท่าไหร่อันนี้เผ็ดกว่า
เนี่ย จริงเหรอกะเพราเผ็ดกว่าอีกเหรอ
ใช่พริกแกงมันมีความหวานหน่อยหนึ่ง
เราจะสั่งมาแชร์กันแบบนี้นะเพื่อนๆอื้อหือ
อืมไข่ปะ
โคตรดีเลยอ่ะเพื่อน อือน้องดูนี่อุ้ยไข่เป็ดดาวอ่ะ
ใช่ไข่เป็ด
เธอโคตรดีเลยอ่ะ อร่อยมาก คือถ้าจะมาร้านนี้อยากให้เผื่อเวลาไว้หน่อย หมายความว่าอย่า
แล้วก็เผื่อท้องด้วย
อย่ามาตอนหิว
น้ำเผื่อท้องด้วย
เพราะว่ามันต้องมีเวลานั่งรอ
ดูดิ
อุ้ยอ้อยใจดูดีมาก มาแล้วพระเอกของเราเพื่อนๆ อ่า ทุกคนดู นี่คือ ผัดไทยที่ข้าเจ้ารอคอย คือร้านนี้ถ้าไม่อร่อยนะ ให้ตีอ้อยใจเลย
เพราะไอ้ใจเป็นคนเลือกเหรอ
ใช่ แต่ตั้งแต่ไปกินมานะ ไม่มีร้านไหนที่กมนไม่อยากเล่าไง เพราะฉะนั้นทุกร้านที่คุณคนดูได้เห็นน่ะ เราเลือกมาละ ผัดไทยที่ถูกต้องนะ ดูนี่ น้ำมะนาวเป็นหนึ่ง นี่ เธอดูดิ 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 สีอะ
ถูกต้องอันนี้คือถูกต้องเลย
นี่คือสีที่ถูกต้อง
นี่คือผัดไทยถูกต้อง
เธอจ๋าขอชิม ไม่ต้องปรุง
จริงเหรอแต่เมื่อกี้ปรุงมะนาวนะ
ไม่ต้องปรุงพริกกับกระเทียม ไม่ต้องปรุงพริกกับมะนาวน้ำตาล
มันอ่านะมะนาวคืออะไร
เฮ้ย
อืมแม่เอ๋ย
แม่หนูดีใจที่หนูได้มาร้านแม่ค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะแบบ
แม่ อร่อยทุกอย่างจริง
ขอบคุณที่ทำอาหารอร่อยให้หนูกินนะคะ ผัดไทยอย่างนี้จานเท่าไหร่จ๊ะผัดไทยกุ้ง หกสิบบาท
โอ้ my god
ธรรมดาสี่สิบกะเพราไข่ดาวอย่างนี้จานเท่าไหร่จ๊ะแม่ โอ้โห แล้วไข่แม่ใช้ไข่เป็ดเนาะ ดี
อร่อยมาก
อืม ทุกอย่างกินจนเสร็จเรียบร้อย เยอะมาก เราสั่งไปทั้งหมดแปดจานเก้าจาน
แต่มากันกี่คน
มากันห้าคน
อืม
สิริรวมแล้วค่าเสียหายของร้านนี้
เลขที่ออกคือ
ห้าแปดห้าตืดๆฟังอีกครั้งนะคะ ห้าแปดห้า ถือว่าเป็นราคาที่ดีมาก
ถูก
รวมน้ำรวมอะไรใดเอ่ย
ถูก
ห้าร้อยแปดสิบห้าบาท
แต่อร่อยทุกอย่าง
ต้องกราบขอบพระคุณแม่
แม่
ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าแม่กำลังดูอยู่ คือแม่ทำอร่อยมาก พี่สาวทำอร่อยมาก
สุดๆจริง
อร่อยมาก ขอให้ผู้คนดูตามมากิน
แต่ว่าคือต้องเผื่อเวลานิดนึงแล้วก็
เพราะว่า
อย่าเร่งแม่
ใช่อย่าเร่งแม่
เพราะแม่ก็ไม่เร่งให้เหมือนกันใช่
ใช่ เร่งก็เร่งไปใครจะเร่งก็เร่งไปแม่ไม่เร่ง
เร่งก็เร่งไป ใช่
<laughs> รอได้ก็รอ เพราะถ้ารอแล้วคุณจะพบกับกะเพราแสนอร่อย ผัดไทยแสนแบบจี๊ดจ๊าด
อ่าฮะ
อะไรเอ่ยใดสั่งเถอะทุกอย่างอร่อยมากเลย
จริงอร่อยอย่างน้ำซุปอ่ะ
ร้านนี้ happy
จริง
คุ้มค่าที่รอ ป้าม่วย ผัดไทยอินดี้ไปไปที่ต่อไปกันจ้ะ
แต่ว่าที่ต่อไปเนี่ยผมไม่อยู่แล้ว
อยู่วะ
ไม่อยู่แล้ว
เธอไปแล้วจริงๆหรอ
ฉันไปแล้วฉันต้องไปแล้ว
ที่ฉันเพิ่งเปิดที่ฉันเพิ่งเปิดโล
ใช่คือคือนี่คือตั้งใจมากินอย่างเดียว
แล้วแกก็คือจะไปแล้วเลย
เทปนี้ตั้งใจแค่มากินอันนี้อย่างเดียวเลย
เพื่อนกินหาง่ายเนาะเพื่อนตายหายากเนาะ
ไม่คือมีต้องมีกลับไปทำธุระที่บ้านด้วย
อ่าโอเคโอเค
ใช่มีแวะมากินข้าวแวะมาแบบอืมนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นการดำเนินรายการแบบใหม่เป็นแขกรับเชิญแบบใหม่
แบบใหม่ ก็คืองงๆแบบว่าจะมาเข้าตอนไหนก็เข้าจะกลับตอนไหนก็กลับ
นี่คือเพื่อนกมล
นี่คือกบดนะฮะ
นะคะ
สบายสบายใจ
ฟังนะเดี๋ยวจะไปที่เราแบบ
<laughs>
เอาจริงคือต่อจากร้านข้าวมาจริงๆเราปักมาตรงวัดบรมพุทธารามนะคะ ตรงเนี้ยถ้าถ้าไอจำไม่ผิดหรือเข้าใจไม่ผิด ตรงนี้จะมีกาแฟที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์มาขายอยู่ตรงนี้ และใช่ค่ะเรามาถึงแล้ว แต่ เด้ง เขาน่าจะไปแล้วตาเอาไว้สำหรับใครที่มาตามนะคะ อาจจะให้มาก่อนเวลาสัก เอ่อก่อนบ่ายสองน่าจะยังมีเขาขายอยู่จริงๆน่าสนใจมากเลยนะ ไม่รู้ว่าอ่ะเดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูกันขออนุญาตแปะรูปจากเพจเขาแล้วกันนะคะ ปึ้งปึ้งปึ้งคือที่เราปักมาตรงนี้เพราะว่าหนึ่งนอกจากจะอยากมาชิมกาแฟมอเตอร์ไซค์แล้วอ่ะด้านในค่ะจะมีความสวยงามของอะตัววัดของสะพานสะพานหนึ่งที่เราอะอยากจะมาดูเพราะเราเห็นรูปแล้วเราชอบ ด้วยความที่อยุธยาวัดเยอะมากๆนะคนดูค่ะ เราก็จะ เยี่ยมชมได้หลากหลายวัดเลย เพียงแต่ว่าแต่ละจุดที่เราชื่นชอบหรือว่าแต่ละจุดที่เราเหมือนแบบคอนเน็กได้อะ มันมันมันแล้วแต่เลยว่าจะเป็นจุดไหน แต่ว่าจุดเนี้ยที่เรามาเพราะว่าเราอยากมาเห็นสะพานนี้เราสำหรับเราเราว่าสวย นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทุกคน ความ วุ่นวายจอแจของริมถนน ถูกซับด้วย บรรยากาศของ ต้นไม้ใหญ่แบบนี้แล้วด้านหลังคือเป็นแบบ เป็นสะพานเนี่ยสวยจังเลยเราชอบเราก็เลยรู้สึกว่าอยากมาเพราะเรารู้สึกว่าเราอะชอบ energy ของแบบคุณต้นไม้ใหญ่ของจังหวัดอยุธยามากๆเลยอะเออแบบ เหมือนที่นี่เขาจะมีต้นไม้ที่ฟอร์มเขาใหญ่ๆสวยงาม ตรงที่เรายืนอยู่ก็คือเป็นรากที่เขาแบบ แผ่ออกมา ใบไปไหนรากไปนั่นแล้วดูดิทุกคนใบคือแบบ สวยมากเป็นที่ที่เรารู้สึกว่าสวยดีชอบบรรยากาศแบบนี้เหมือนแบบ location ในหนังเลยฝั่งขวาเป็น
เอ่อมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
อ่า
อันนี้คือวัดบรม
อ่า
สะพานเนี้ยคือสะพานเขาเรียกว่าสะพานป่าดินสออย่างหนึ่งคือสะพานข้ามเวลา จริงๆแล้วตรงเนี้ยค่ะที่มันเป็นโค้งๆเนี่ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยเหมือนเขาบอกว่าเป็นชุมชนเก่าจะมีเรือสัญจรนี่คือเป็นคลองที่เป็นเรือสัญจรเก่ามาก่อนเขาก็จะทำสะพานโค้งอันเนี้ยเพื่อที่ให้เป็นการเรือสัญจรได้ในสมัยอยุธยานี่ช่องคลองสะไกลน้อย
คลองฉะไกลน้อย
เมื่อในอดีตทั้งสองฝั่งคลองจะเป็นพื้นที่ของตลาดและชุมชนค่ะนี่มีพายเรือไปมา
ทริปนี้เรามาแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเราเหมือนมารับพลังงานอะเออการมาอยุธยาสำหรับทุกๆคนเป็นยังไงบ้างหรอ สำหรับเราเรารู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่ที่มีเรื่องราว และปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องราวมีเรื่องเล่ามีของกินมีอะไรหลายอย่างมากๆและใกล้กรุงเทพมากๆเนี่ยคืออยุอยุธยาสำหรับเรา ก็เลยแบบ เป็นที่มาของคลิปนี้นะคะ นอกจากจุดที่เราชอบตรงสะพานตรงนั้นนะคะ ที่แบบตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ก็คือเจดีย์ทรงปราง เป็นเจดีย์ที่สูงเพรียว โดยยึดส่วนฐานให้สูงขึ้น แล้วก็เรือนธาตุมีขนาดเล็ก แต่ว่าก็ตั้งเด่น แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมือนน่าจะเป็นอุโบสถ ซึ่งด้านในก็มีพระพุทธรูปนะคะ ที่เป็นเหมือนพระประธาน อุโบสถนี้เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซุ้มประตูด้านหน้าตกแต่งด้วยลายปูนปั้นที่มีความสวยงาม แล้วข้างในเนี่ยนะคะ ก็คือประดิษฐานพระประธาน เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูน ปางมารวิชัย เราชอบตรงที่ว่าคนน้อยมากๆ แล้วก็ เงียบสงบ มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นเหมือน อันนี้เราไม่รู้นะคะ เราแค่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบ main tourist spot ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะทำให้ตรงนี้ยังมีความเหมือนแบบว่า เหมือนมีความเงียบ มีความสงบ แล้วก็ สำหรับเราเราก็เลยรู้สึกว่าพลังงานก็จะ ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ เออ ก็จะชอบ แบบนี้ก็มาได้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามานะ เหมือนเดิมอย่างที่บอกอะคือ ถ้ามาก่อนเวลาบ่ายสองอาจจะได้ชิมกาแฟที่ตัวเราเองก็อยากชิม แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้มาพลาดเผื่อโอกาสหน้ามาใหม่ จะได้ชิมหรือถ้าใครเคยกินแล้วบอกด้วยเม้นหน่อยว่ารสชาติดีหรือเปล่านะคะ
อ่านี่มีข้อมูลนะคือที่นี่คือวัดบรมพุทธารามใช่ไหมคะตั้งอยู่ในเขตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาจริงแล้วก็เป็นวัดโบราณในเขตเกาะเมืองอยุธยาแล้วก็เป็น วัดประจำราชวงศ์บ้านพลูหลวง
อืม
สร้างโดยพระเพทราชาพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ยี่สิบแปดแห่งอาณาจักรอยุธยา
อืมคือถ้าเป็นเรื่องการประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนจังหวัดไหนอ่ะคุณอ้อยใจเขาชอบน้องชอบแบบประวัติศาสตร์มากจริงๆ
จริง
ก็ ฝากติดตามช่องอีกช่องนึงได้นะคะประวัติศาสตร์กับอ้อยใจ
ไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดเราไปก่อน ป้าเดี๋ยวเราไป
ที่ต่อไป
คาเฟ่
ป่ะที่ต่อไป อยุธยาเนี่ย นอกจากจะเป็นเมืองที่สามารถ hop spot ได้หลายจุดแล้วอะยังมีที่กินแล้วก็คาเฟ่มีกาแฟคือแบบมีอะไรแบบหลายสิ่งหลายอย่างเยอะแยะมากคือแบบ เออเราเราเข้าใจแล้วว่าเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่แบบว่าใกล้กรุงเทพขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่าก็คือจะค้นพบอะไรบางอย่างที่ สะพรึงและทำให้เราอิ่มหนำสำราญจริงๆ กาแฟแก้วแรกของคลิปนะคะ แต่ในชีวิตจริงตอนเนี้ยแก้วที่แปดร้อยของวัน มีกาแฟอะไรที่กินแล้วทำให้อาหารย่อยเร็วมาก
มีทานกาแฟดำหรือ
กาแฟดำค่ะใช่
กาแฟดำน้ำมะพร้าว
เออดูดีหน่อยดูดีหน่อยเอากาแฟดำน้ำมะพร้าวค่ะ หนึ่งนะคะอันนี้แก้วเดี๋ยวรบกวนใส่อันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ เอาขนมอะไรไหม ไม่ค่อยได้กินอะไรกันเลยอ่ะ
มีแครอทเค้กมีบานอฟฟี่
นอนเลยค่ะตอนนี้ตัวจะแตกกันแล้วแบบไม่ไหว
อยากคือมากินใช่ไหม
มากินอยุธยาคือเป็นเมืองแห่งของกินใช่ไหมครับ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องปกป้องจ้า
น้องปกป้อง ปกป้องดูพี่ไอเหรอ
ดูโคเปนเฮเกนของที่ไปเที่ยวอ่ะ
อุ้ยเจ๋อ
เพราะเขาอยากไปเที่ยว
ปกป้องดูโคเปนเฮเกนเหรอคะ
ใช่เยอะของ
โอ้ยอยู่คุยนะอาย
น้าอาย
คือพี่เปิดร้านมานานแค่ไหนแล้วอะ
อ่ะสิบแล้วครับสิบปี
สิบปี
ใช่สิบปี
โอ้ในอยุธยานี้เลย
ใช่ในอยุธยานี้เลยสองพันสิบห้ามันเคยเป็นร้านอาหารตามสั่งมาก่อนเหมือนกับเรา กลับมาใน ในช่วงที่เรารู้สึกว่าเอ้ยตรงเนี้ยเรารู้สึกมันน่าจะมีศักยภาพในการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แต่ตอนนั้นอะเราคิดอะไรไม่ออกเราเหมือนแบบทำอะไรดีวะอะไรเงี้ยแต่ผมไม่เป็นคนไม่ชอบทำอาหารเลยเพราะว่าผมโตมากับในครัวแล้วมันคัดกรองจริงๆบางคนผมไม่ได้ชอบงานครัวขนาดนั้น แต่ตอนนั้นสิ่งเดียวที่เรารู้สึกได้คือเราติดกาแฟไปแล้วแล้วเราอะหัดดริปเองที่บ้านเพราะว่ามันเป็นวิธีการชงที่ใครก็ฮิตกันเนาะเพราะว่ามันเริ่มต้นง่ายเออ
อืม
เราก็เลยบอกแม่ว่าเอออย่าทำร้านกาแฟแล้วว่าบังเอิญแบบว่าเราก็ไม่ได้ขัดอะไรก็แบบ โอเคผมก็เลยหั่นครึ่งปึ๊บ ตรงประตูนี่เลยปึ๊บแม่ขายข้าวไปผมขายกาแฟ
แล้วใครขายดีกว่ากันคะ
โอ้โห ยุคแรกผมว่าผมเปิดแอร์ให้เครื่องอยู่อะ ประมาณแบบวัน
หมายความว่าไม่มีคนเลยเหรอ
ไม่มี <laughs> กิ๊บแบบเปิดแอร์เปิดเพลงเนี่ยให้เครื่องชงอยู่ในร้านเลย
รอแล้วแล้วอะไรที่ทำให้พี่ยังเปิดต่อแล้วจนมาเจอแบบเมื่อกี้หนูนั่งเห็นอยู่เห็น traffic ของที่เนี่ย
อ่า
ลูกค้าไหลมาตลอดเลยนะ
คือต้องบอกก่อนว่า ตอนนั้นเราค่อนข้างจะไม่ได้เป็นไปตามสังคมยุคนั้นสักเท่าไหร่
ฮะ
ด้วยความที่เราแบบเอาเราอะไม่เคยไปนะแต่เราดู YouTube เราดูอย่างอื่นอะไรเงี้ยที่มันเป็นคาเฟ่ vlog เหมือนแบบว่าซิดนีย์เมลเบิร์นอะไรเงี้ยคือเราอยากรู้สึกแบบเราอยากได้ feel ละประมาณนั้นยุคนั้นคือเมนูที่มันขายดีคือมันคือเอสเย็น
อืมอืม
เราเปิดตัวมาด้วยการที่เราไม่มีเมนูนี้เลย
อืม
พอเรารู้สึกแบบว่า
มันไม่ใช่ real แบบเออ
ไม่มันไม่ใช่เราเออเราอยากจะแบบไม่เอาอ่ะไม่อยากขายอยากทำอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนสื่อสื่อที่เราเสพมา
อืม
ก็เลยเป็นเหตุผลที่มันเงียบเพราะว่า ในขณะที่คนอื่นเขาพยายาม present ว่าร้านนี้ขายกาแฟสดนะ เรายังไม่มีแม้กระทั่งน้ำเชื่อมเลย
อืม
เหมือนแบบอะไรคิดอยู่ตอนนั้นไม่รู้เพราะว่ามันไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนแค่รู้สึกอยากอยากดื้อที่สุดที่จะทำได้ ปรากฏว่าเราก็ไม่ไหวก็ต้องปรับตัวก็เริ่มมีเอสเดนมีชาไทยมีอะไรขึ้นมาแล้วเราก็เลยเข้าใจแบบพอเราโตขึ้นกับการที่เราทำร้านอ่ะ
อืม
เราเลยเข้าใจว่า เฮ้ย ทำพวกเนี้ยอย่าดื้อ พยายามเป็นมิตรกับ local ที่สุดที่จะทำได้
อือหือ เพราะเขาคือลูกค้าเรา
ใช่ว่าเราเพราะเขาคือลูกค้าเราแล้วเราคิดเลยว่า
ค่ะ
เราจะสร้างร้านเนี้ยมา ผมแบบซีเรียสเรื่องลูกค้าประจำมากมันคือรายได้หลักเลยพูดตรงๆจากนั้นมันก็เลยแบบโตมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
สังกะสีอะไรข้างบนก็คือของเก่าหมดเลย
ของเก่าหมดเลยครับอันนี้ต้องเป็นการออกแบบของสถาปนิกที่เขาอยากเก็บไว้ ยังเป็นตัวอาคารเก่าแต่เขาใช้การซ่อมแซมโดยการเคลือบอีตัวสนิมนั้นนะฮะเก็บไว้แล้วเอาวัสดุบางอย่างฉีดอัดมันขึ้นไปให้มันกลายเป็นของใหม่แล้วก็เนี่ยเก็บงานภายในโครงนี้คือโครงร้านอาหารเดิมหมดเลยครับ
โครง อืม
แล้วก็โต๊ะที่เคยขายข้าวเนี่ยครับเปลี่ยนเป็นพวกนี้หมดเลย
จะบอกว่าอันเนี้ยคือเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งเลยคือเพราะว่ามันดูมันดูร่วมสมัยไปได้ด้วยด้วยกันอะ
อ่า เราให้โจทย์เรื่องการออกแบบอะครับว่าเฮ้ยเราอยากใช้ของที่เรามีอยู่ที่บ้านก็คืออย่างโต๊ะอย่างเงี้ย
อือหือ
อะไรเงี้ยเขาก็เลย ออกแบบอาการแบบว่าเอาโต๊ะแม่เนี่ยแหละโต๊ะที่แม่เคยขายของเนี่ย มาเป็น เคาน์เตอร์เลยใช่แล้วก็
น่ารักนะ
อันนี้คือบาร์แรกของ Basic Space นะ
อืม
<laughs> อันนี้คือเป็น shelf ที่เอาไว้ขายโชห่วยหลังบ้านที่อากงต่อให้
โอ้ยน่ารักเราผลไม้เก่านี่คือแพงและดีมากนะคะ
ใช่ เก่าครับ ใช่ คือโอ้ทิ้งไม่ลงอ่ะมูลค่าทางจิตใจเลย
ใช่ใช่
ก็เลยเอายังเอาไว้อยู่แต่เป็นส่วนของแบบไม่ใช่หน้าฉากและเป็นเป็นส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ใช่
อืมแล้วหนูว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะหนูว่าเมล็ดกาแฟดี
ขอบคุณมากนะครับ
กาแฟอร่อยแล้วเลยเหมือนแบบทำให้คนที่ยังเป็นลูกค้าประจำอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ว่าเขามาเพื่อที่เขาอยากกินกาแฟที่ดี
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วอย่างเงี้ยกาแฟเราเริ่มต้นที่แบบแก้วเท่าไหร่คะอย่าง
หกสิบบาทครับ
อ๋อ
อเมริกาโน่เย็น
แล้วอย่างอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวของไอ
อันเนี้ยร้อยยี่สิบครับเพราะว่าต้นทุนสูง
ร้อยยี่สิบ ของเมล็ดเอ้ยของตัวมะพร้าว
ของของก็มะพร้าวสูงคือเหมือนกับถ้ามันเริ่มต้นที่ผมจะทำธุรกิจ ให้มันเป็นธุรกิจจริงๆอ่ะมันคงมีสาขาอื่นแล้วอะไรเงี้ย
อือหือ
แต่แบบร้านเนี้ยยังมีสาขาเดียวอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเนี่ยมันคือที่ทำงานที่ใกล้ที่สุด
อืม
เพราะมันคือบ้าน
อืมอืมอืม
<laughs> คือเหมือนกับเราเริ่มสตาร์ทร้านหกโมงเช้าก็จริงหมายถึงแบบการลงมาเตรียมร้านอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ทำงานผมใกล้ที่สุดอะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ ร้านเปิดกี่โมงคะ
แล้ว เจ็ดครึ่งครับเจ็ดครึ่งปิดสี่โมงเย็นฮะ
ปิดกี่โมงคะ อ๋อใกล้จะปิดแล้วเปิดทุกวันไหมคะ
ใช่ปิดวันจันทร์ครับ
อ๋อทำไมร้านกาแฟชอบปิดวันจันทร์นะคะ
น่าจะงานหนักเสาร์อาทิตย์กันมา
อื
แต่
มอ่ะแล้วงี้คนวันจันทร์เขากินกาแฟที่ไหนกันนะคะ
นั่นน่ะสิ <laughs>
Location นี้คือเราขอ recommend ให้ทีมงานพาเรามานะคะ นี่คือพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยาค่ะ คือเป็นที่ที่เรา มารับพลังที่นี่บ่อยมากทุกคนจ้ะก่อนหน้านี้ที่เรามาค่ะ จะยังไม่ได้มีการแบบ อ๋อ บูรณะ องค์พระนอนนะ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเป็นแบบเก่าๆเลยแต่ขลังแล้วก็สวยมาก แต่ตอนนี้คือเหมือนมีการบูรณะ ใหม่ แต่จะบอกว่าเป็นสีที่ตัดกับท้องฟ้าและเมฆสีขาวข้างหลังคือสวยและมีพลังมากๆเช่นกัน ซึ่ง การไหว้พระนอนนะคะสำหรับเราอะเราก็คือเหมือนแบบ เราจะค่อนข้างชอบไหว้พระนอนกลางแจ้ง
ไม่แค่หาข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็นพระนอนที่ติดอันดับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่อันนี้จากข้อมูลนะ
อืม พระนอนอ่ะก็จะเป็นปรางประจำวันเกิดของปางวันอังคารปะ ใช่เป็นวันอังคารแต่อย่างพี่อายอ่ะเกิดวันจันทร์
รีบสรุปจัง
ใช่เราจำได้เพราะว่าแม่เราไงแต่ว่าปางของพี่อายจะเป็นปางห้ามญาติแต่ว่าไม่รู้ว่าผูกพันอะไรคือรู้สึกว่าชอบแบบมีความรู้สึกดีเวลาได้กราบพระนอนนะคะ ก็เราก็จะไม่ได้จุดธูปหรือว่าไม่ได้อะไรเลยก็จะใช้จิต ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็กราบ
พระนอนวันอังคารค่ะ
สวยจริงอ่ะพี่อ้อยดูดิสวยเนอะแบบเหมือนแบบสีแล้วก็ท้องฟ้าวันนี้คือสวยมาก
แต่อันนี้คือเขาบูรณะแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการลงสีทาสีใหม่ก็จะเป็นแบบ
ใช่ ก็จะมีความขลังเหมือนอยู่สมัยอยุธยาใช่
ใช่ ใช่ลองคิดดูนะ เราอะมาอยุธยาใช่ปะเราอยู่ในเกาะเมืองอะ
อ่า
ลองคิดดูว่า ถ้าซากปรักหักพังเหล่านี้
เคยเป็นแบบตอนที่ยัง
เป็นวัดของสมัยนั้นอะ
มันจะสวยงามแค่ไหน
มันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนอะ
แต่ก็เนี่ยแหละค่ะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็ได้ชื่นชมความงามในแบบปัจจุบันนี้ ขอให้คนคนดูที่น่ารักที่ดูมาจนถึงตอนนี้ได้รับพลังงานดีๆไปจากซิดนีย์ของเราด้วยนะคะ และถ้าเกิดมีโอกาสเราก็อยากให้ทุกคนได้มา เพราะว่าไม่รู้สิ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่อยากแชร์ให้ฟังว่าเออแบบรู้สึกพลังงานดี แล้วก็รู้สึกแบบความวิจิตรความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย อืม แบบต้องมาดูเอง นี่คือการ แวะซื้อโรตีนะคะ การมาอยุธยา การมาอยุธยาแล้วไม่ซื้อโรตีนี่คือไม่ได้นะ แต่ความยากมันเกิดอยู่ตรงนี้ค่ะ อยุธยานอกจากจะมีวัดเป็นร้อยแล้วเนี่ย ร้านโรตีมีอีกเป็นพัน <laughs> เราจะเลือกร้านไหนดี อันนี้เราเลยใช้วิธีการ
เปิด Google
สุ่มดวงด้วย สุ่มดวงเปิด Google แล้วก็เลือกมาแล้วค่ะ เราเลือกโรตีสายไหมร้านอาบีดีนนะคะ ซึ่ง คนที่เลือกคือน้องอ้อยใจค่ะ
อ้าวเจอเจออะ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวแบบเราจะซื้อไปฝากเด็กๆที่ออฟฟิศนะ
ชุดละห้าสิบชุดละหนึ่งร้อยเขาบอกว่ามีชุดห้าสิบบาทแล้วก็ชุดหนึ่งร้อยตอนนี้ลองมีโพสแบบแป้งแป้งแป้งจะหมดแล้วใช่ไหมคะ
ไหน โอ้โห บ้านเราอ่ะกินกันแบบเยอะแหละ
สามชุดหรอ
เนาะ
พอป้าสามชุดไม่น่านะซื้อฝาก
ซื้อฝากอันนี้ซื้อฝากนะ
ทุกคนคะอันนี้คือซื้อฝากนะ
เออใครกินหมดอันนี้ก็คือถึงตายนะ <laughs> ไม่ได้นะ อันนี้ซื้อฝากน้องๆในออฟฟิศนะคะ
เท่าไหร่
เอาเป็นสามสามชุดเนอะเอาชุดละร้อยเพราะว่าชุดละห้าสิบจะเล็กเกินไป
พูดตรงเลยนะ ฝาก
โอเคสามชุดหนักๆเธอนี่หนักมาก แต่ว่า
โอเค เอา
เราเชื่อมั่นในตัวน้องๆเราว่ากินหมด
หนึ่งร้อยสามชุดค่ะ
ได้
สแกนนะคะ
ได้ครับพี่
เหมือนยกเวท
โอ้โห
เหมือนยกเวท
น้องๆพี่ไอซื้อไปให้แล้วอ่ะสัญญาได้ไหมว่านอกจากทำงานเราต้องเดินไปไปออกเดินออกกำลังกายกับเราด้วย
อุ๊ยร้อนๆเลยอ่ะแม่
นะ โอเค
แล้วก็ฝากคัดแยกขยะด้วยนะคะน้องๆในออฟฟิศอ่ะ
ใช่ถุงพลาสติกออกไปต้องแยกขยะด้วยนะคะที่รักของพี่ไอขอบคุณนะคะไปเจอเลย
พูดตรงนะ ไอ้ทางออกวะ
ที่นี่คือร้านเขาจะมีความเขาจะไม่ปล่อยให้เราได้ออกเขาจะเขาเรียกว่าเราจะหาไปเรื่อยๆเพราะว่าจะมีอะไรขายอีกอะไรอย่างงี้เพราะว่าเรามาเจอคุณเป็ดนะคะ วุ้นคุณเป็ดนะคะ
มีขนมเปี๊ยะกะหรี่ปั๊บ
กินปุ๊บ
เป็นกะหรี่ปิ๊บแวะ
<laughs> พอพอพอแต่ว่ามาอยุธยาก็คือต้องสายไหมนะอันดับหนึ่ง
แล้วก็กุ้งแม่น้ำปะ
อันดับสอง
แม่จะกินไปแล้วไง
เยอะมากไปดูได้ในทุก อี พี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหนึ่งวันเราทำกันได้สิบ location
ไม่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้ก็คืออันแรกมันจะเป็นบางปะอินใครที่มีเวลาแค่แบบว่าเล็กๆน้อยๆไปบางปะอินได้กับอันนึงคือเมืองอยุธยา
ค่ะ อ่า ใช่
เลือกกันเอา
เลือกได้เลยหรือว่าถ้าใครมีเวลาหนึ่งวันแล้วอยากทำให้ได้แบบเราก็
ทำดู
ก็ลองทำดูแล้วบอกหน่อยว่าทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าแต่เราทำได้แหละแต่ไม่รู้แต่ว่าดูมา อี พี เนี้ยแปลว่าเราจบแล้วเรา mission สุดท้ายคือการที่เราหาสายไหมให้น้องๆในทีมแล้วก็เดี๋ยวจะ insert ภาพที่น้องๆกำลังจ้วงนะปิดจบด้วย behind the scene ตรงนั้นว่าดูว่าใครกินเยอะสุดนะแล้วใครแบบว่ากิน carb ใน carb เขาจะแบบเป็น
จบเลยปะ
carb เชิงซ้อนที่เราจะต้องใส่น้ำตาลลงไปในแป้ง
ไม่ได้ว่า
ทีมกมนกินได้อยู่แล้วโอเคสำหรับทริปวันนี้ก็คือสนุกสนาน เราเสร็จภารกิจแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขและตามมาเที่ยวอยุธยาแบบเราได้นะคะขอบคุณค่ะ อ่ะพี่อ้อยหันมาส่งจูบให้คนดูหนึ่งสองสาม
มีสองฝั่ง
โอ้
โอ้มือก็ล้างแล้ว
บางบางหนูชอบกินให้มันพอดีกัน
ชอบแป้งไง ชอบแป้งก็เลยกินไส้น้อย
หนูชอบแม่ชอบแม่
นุ่มจริงเหรอ
อ้าวโอ้โห
มันอันเดียวไม่ใช่หรอ
สุขอนามัย
มีสองไม่ใช่หรอ
ใช่ไม่ไม่มันมีสองอัน
มีสองอันนี่ไง เฮ้ย
เฮ้ยมีมันมีอีกบ้างรู้สึกมันหนาเออ
ใช่แต่มันหนาแต่
อ๋อแต่แป้งนี้มันหนาไง
ฉันกินสองแผ่นใช่ไหม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อ่ะ นุ่ม
จบขอบคุณพี่ไอซี
ขอบคุณครับ